คุณเคยเป็นไหมเวลาที่คุณอยากจะไปกู้เงินเนี่ยเพราะว่าคุณต้องการจะใช้เงินจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็หายากมากจริงๆฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้เงินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีนะ คุณก็ลองกู้ไว้ก่อนเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นน่ะมันดีกว่าตอนที่คุณจะไปหากู้แล้วมันไม่ได้ ฉะนั้นจะบอกว่าวันนี้มีทางเลือกใหม่ๆมาเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยแค่ร้อยละหนึ่งบาท ดอกมันถูกมากๆเลยอยากจะนำมาบอกกัน โดยที่เขาก็บอกว่าไม่ต้องค้ำด้วยนะแล้วก็ ให้ได้ทุกคนอีกด้วย ก่อนจะไปกู้เนี่ยก็อยากให้คุณรับฟังรายละเอียดเงื่อนไขให้มันเข้าใจซะก่อน และในวันนี้เนี่ยมีถึงสามสินเชื่อสามธนาคาร คุณอย่าเพิ่งกังวลนะว่าพอมันเป็นธนาคารเนี่ยคุณก็จะนึกถึงแต่ความยากเย็นความเรื่องเยอะแล้วก็การอนุมัติที่มันยากมากๆ ตรงนี้ขอให้คุณคิดว่าการที่คุณสมัครขอสินเชื่อเนี่ย มันมีลุ้นกว่าที่คุณจะนั่งรอเงินเฉยๆ ในวันนี้ถ้าหากว่าคุณกู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะ ดอกเบี้ยก็แค่หนึ่งบาท ใครที่ไหนเขาจะให้คุณได้ขนาดนี้ ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดีสำหรับเราเนี่ยเราก็รีบไปก่อนลุ้นไว้ก่อน ดีกว่าที่จะไม่ได้อะไรเลยจะเอาไปใช้จ่ายไปอุปโภคบริโภคอะไรเนี่ย ตามใจคุณได้เลย สินเชื่อต่อไปนี้เนี่ยสามตัวสามธนาคารใช่ไหมคุณสามารถสมัครออนไลน์ได้โดยแบบว่าไม่ต้องไปธนาคารเลย แต่มันเป็นสินเชื่อที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเลย แล้วก็ไม่ชอบอย่างมากก็ได้เพราะว่ามันเป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสด แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะชอบมากๆเพราะว่ามันสามารถจะกดเงินเอามาใช้ได้ทันที ยามที่คุณฉุกเฉินยามคุณจำเป็นเนี่ยนะ มันมีประโยชน์มากๆ แต่ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะแพงเนี่ยมันก็มีวิธีที่คุณจะใช้นะ ถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยคุณไม่เสียดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียว มาเริ่มที่ธนาคารนี้เลยธนาคาร ที ที บี กับสินเชื่อบัตรกดเงินสด ที ที บี Flash วงเงินอนุมัติบอกเลยว่าทุกๆบัตรเนี่ยไม่เกินห้าเท่าของรายได้ แล้ว ที ที บี เนี่ยก็ให้ยืมได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง ห้าแสน บาท ถ้าหากว่าคุณกดเงินเอามาใช้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เขาจะคิดดอกเบี้ยให้คุณแค่ร้อยละหนึ่งบาท แล้วคุณก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ยาวนานไปจนถึงสี่เดือนอีกด้วย แต่ว่าคุณจะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็อายุงานสี่เดือนขึ้นไป ตามมาด้วยธนาคารที่สองอย่างธนาคารกรุงไทยกับสินเชื่อบัตรกดเงินสด เค ที ซี Pow อย่างที่บอกไปว่าวงเงินการอนุมัตินี้ไม่เกินห้าเท่าของรายได้ แล้วก็อนุมัติได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง สามล้านบาท ขอแค่คุณมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็อายุงาน สี่ เดือน ซึ่งในตัวนี้เนี่ยคุณสามารถจะจ่ายขั้นต่ำได้ สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้น และอีกหนึ่งธนาคารก็คือธนาคารออมสินกับสินเชื่อบัตรกดเงินสด People Card อย่างที่บอกไปวงเงินการอนุมัติสูงสุดเนี่ยไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ แล้วก็อนุมัติเงินได้เนี่ยตั้งแต่ สามหมื่น ไปจนถึง หนึ่งจุดห้า ล้าน หรือคุณเนี่ยก็ต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี อายุงาน หนึ่ง ปี เลือกที่จะชำระคืนได้ ไม่ว่าจะจ่ายเต็มก็ดี หรือจะจ่ายขั้นต่ำก็ได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ผู้ที่สนใจก็อยากจะรับชมหรือดูรายละเอียดที่มันเข้มข้นมากกว่านี้เนี่ย แนะนำให้คุณโทรไปสอบถามกับธนาคารได้เลย อย่าลืมว่าแม้ว่าสินเชื่อบัตรกดเงินสดนั้นคุณอาจจะไม่ชอบ แต่มันมีไว้ก็อุ่นใจกว่า แล้วก็นำมาใช้ได้ในยามที่คุณฉุกเฉินจริงๆ